วันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Ativ รุ่นสปอร์ตรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยแต่งให้แบบแรงแซงรุ่น Smart ไปเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวบาสจะพาชมนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์บาสนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับ วันนี้บาสพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับตัว Yaris Ativ รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับ วันนี้เราอยู่ในตัวของเกรดรุ่นสปอร์ตนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ราคาของเขา 549,000 บาทครับ ตัวนี้เครื่องของเขาเนี่ย1,200นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ยสุดๆเลยอยู่ที่ประมาณ 23.3 กิโลลิตรนะครับ ของเขาก็จะมี อยู่ประมาณ 6 สีนะครับ สีหลักๆก็คือดำแดงขาวบรอนซ์เงินเทาดำนะครับ แล้วก็สีส้มก็มีด้วยสำหรับตัวนี้ของเขาจะเป็นสีขาว super white นะครับ ไม่ใช่สีขาวมุกสำหรับคุณลูกค้าที่ดูเป็นสีขาวมุกนะครับ ต้องดูเป็นในรุ่นของเกรดพรีเมียมเป็นต้นไปนะครับสำหรับคันนี้น่าสนใจยังไง คือคันนี้เราได้มีการแต่งนะครับ อัปเกรดตัวรถเนี่ยให้มีสเปคเนี่ยเรียกได้ว่าแรงแซงรุ่น Smart ไปเลยนะครับ ด้วย จ่ายเงินแค่ 549,000 บาทนะครับ เดี๋ยวบาสจะพาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างคุ้มค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมาชมกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับ ก็จะ ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะได้เหมือนกับในรุ่นทุกรุ่นทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ เพียงแต่แตกต่างในเรื่องของวัสดุตรงนี้นะครับของเขาเนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นรุ่น Smart หรือพรีเมียมเป็นต้นไปเนี่ยวัสดุของเขาจะเป็นดำเงานะครับ ใช่ ในเรื่องของไฟก็เป็น LED เช่นกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่ได้แต่งอะไรมาก ที่สำคัญเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนเลย ล้อนะครับ เราจะได้เป็นล้อขนาด 16 นะครับ ปัดเงา two-tone แบบนี้เลยสวยงามเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ในรุ่นสปอร์ตเราจะมีตัวไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ ฟิล์มที่ติดให้กับตัวรถนะครับ เป็นฟิล์มเกรดเซรามิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมืดนอกแล้วก็สว่างในนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวรวมถึงกันความร้อนได้ดีด้วยนะครับ ตัวนี้รับประกันให้7ปีเลยที่เราแถมให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ได้มีการแถมการติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยด้วย ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเป็นตัว Kevlar หรือว่าตัวโครเมียมนะครับ หรือฟิล์มใสกันรอยตัวนี้เลือกได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ไม่ได้ขอติดตั้งตัวกันสาดนะครับ แต่จริงๆอ่ะตรงนี้กันสาดบัสติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกได้นะครับบัสถ้าเกิดว่าไม่เอาบัสก็จะเปลี่ยนเป็นของแถมอย่างอื่นให้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ในส่วนของด้านหลัง นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปด้านหลังเห็นหลังคาไหมครับ ปกติในรุ่นสปอร์ตของเขานะครับ ตัวเสาอากาศเนี่ยมันจะเป็นแบบสั้นเนาะตัวนี้เราก็ได้เปลี่ยนเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับรุ่นเกรด Smart ขึ้นไปก็จะเป็นเสาอากาศแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ฟรีเลย ต้องบอกว่าของแถมทุกอย่างที่แต่งให้เนี่ยนะครับ คือไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มเลยสักบาทนะครับ เป็นแบบว่าอัปเกรดให้ฟรีเลยนะครับ ต่อมามาที่ด้านหลังมาชมนี่เลย ด้านหลังอ่ะที่พิเศษเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการติดตั้งตัวกล้องถอยให้นะครับ กล้องถอยหลังตัวนี้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะขึ้นภาพที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวบัสก็จะ insert ภาพให้ดูเนาะสำหรับในรุ่นสปอร์ตเขาจะยังไม่มีครับ แต่ว่าติดตั้งให้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการนะครับ ก็สามารถติดตั้งให้ได้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะมาดูเปิดหลังดูนิดนึงเนาะ สำหรับด้านท้ายของเรานะครับแล้วก็มีการแถมตัว ถาดท้ายตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็พับได้นะครับ เป็นถาดท้ายที่พับได้ เพราะว่า ด้านหลังเนี่ยของ Ativ ทุกรุ่นนะครับเขาจะแบบมีตัวตะขอเกี่ยวตัวนี้นะครับ พับได้นะครับ แล้วก็แถมฟรีให้เลย นะครับ ต่อมาที่พิเศษเลยคือด้านในนะครับ คันนี้แต่ว่าจะเน้นแต่งไปที่ภายในนะครับ เป็นหลักนะครับ มาเริ่มกันที่จุดแรก เปิดเข้ามาจะเห็นได้ว่าไฟส่องสว่างที่เท้านะครับ อันนี้บาสแถมฟรีให้เลย นะครับ แล้วก็เห็นนี่ไหมครับ แผงสวิตช์กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นดำเงาลาย Kevlar แบบนี้เลย เป็นแบบเดียวกับรุ่นพรีเมียมเลยบาสก็เปลี่ยนให้นะครับ เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์มาติดตั้งให้เลย นอกจากนั้นไม่พอบริเวณนี้เห็นไหมครับ ก็มีการบุหนังให้อย่างดีเลยนะครับ สวยหรูเลย เพราะว่าในเกรดของตัวสปอร์ตเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นพลาสติกแข็งๆแบบนี้เลย นะครับ เราก็ทำการบุหนังให้รวมถึงนี่เลยไฮไลท์เลยนะครับ เบาะหนังทั้งคันนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบเดียวกับเกรดรุ่น Smart เลยรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นหนังสีอื่นนะครับ หรือว่าเป็นด้ายสีอื่นตรงนี้บาสจัดให้เลย จัดให้ฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มเลยครับ เบาะทั้ง4ที่นั่งเลยนะครับ นอกจากนั้นไม่พอดูด้านนี้ นะครับ ตรงฝั่งนี้เราก็มีการบุหนังให้ด้วยนะครับ ตรงแผงตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตรงคอนโซลนะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นแบบดำเงาด้วยเช่นกันนะครับ ของเก่าของเขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้สเปคเทียบเท่ากับตัวพรีเมียมเลย ที่สำคัญนี่จอ Android นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวบาสจะ insert การใช้งานให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะครับ ที่บาสอยากจะไฮไลท์ให้คุณลูกค้าดูเลยก็คือตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ ที่บาสเปลี่ยนให้กับลูกค้าจะเห็นได้ว่าเราก็สามารถเนี่ยครับเปิดดู YouTube เปิดดูอะไรได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดู Google Map ไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราแบ่งเป็น2หน้าจอได้ อันนี้นะครับก็อย่างที่บาสบอกนะครับ เราจะสามารถแบ่งเป็น 2 หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับ หน้าจอหนึ่งเราก็สามารถดูเส้นทางไปด้วย และอีกหน้าจอหนึ่งก็สามารถดูหนังดูการ์ตูนฟังเพลงไปได้ด้วยนะครับ รวมถึงตัวกล้องถอยหลังนะครับ ที่เชื่อมต่อนะครับกับตัวจอ Android ตัวนี้ เราก็มีเส้นกะระยะด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพก็คมชัดมาก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าฟรีเลยนะครับ รวมถึงนี่ด้วยนะครับ ตัวกล้องนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้าหลังตัวนี้ของ 70 ไมล์ซึ่งตัวเนี้ยเป็นที่นิยมมากนะครับ ในออนไลน์นะครับ Lazada Shopee เนี่ยตัวนี้ยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะครับ ติดให้กับลูกค้าเนี่ยเน้นผมก็จะเน้นเป็นของดีมีคุณภาพนะครับ แล้วก็รีวิวเนี่ยลูกค้าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณภาพดีนะครับ ก็เลยเอามาติดให้กับลูกค้าตามนี้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเรื่องโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวบาสอธิบายให้ฟังเป็นลำดับต่อไปเนาะ
สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจให้บ้านแต่งออกมาเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาครับ หรือทักเข้ามาใน LINE ก็ได้นะครับ ตามเบอร์ที่บาสทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนี้เลย จากอัปเกรดอุปกรณ์ให้แล้วนะครับ เราก็ยังมีโปรดอกเบี้ย 0% ให้ด้วยนะครับ ได้ทุกเกรดรุ่นเลยครับ สำหรับของแถมนะครับ พื้นฐานเนี่ยได้ครบแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น 1 ซึ่งซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ตัวพรบฟิล์มเกรดเซรามิกนะครับรอบคันแล้วก็นอกจากนั้นบัสยังมีของแถมพิเศษให้ตามที่รีวิวเลยนะครับ ก็ตามนี้เลย สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ง่ายมากๆเลยครับ เพราะว่าเรามีบริการจองออนไลน์นะครับ โอนจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย 100%ครับ รวมถึงการจัดไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของเราก็วิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลย รวมถึงบริการจัดส่งรถด้วยครับ เราก็จัดส่งได้ทั่วไทยเลยครับ เพราะว่าเรามีบริการรถสไลด์ให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือขอใบเสนอราคา ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ครับ ยังไงในคลิปนี้บาสก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ในโอกาสหน้า ถ้าบาสมีรถสวยๆ แล้วก็แคมเปญดีๆ ก็จะเอามาฝากเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ